แท็กซี่แท็กซี่ฮาเฮ
ไปปิ่นเกล้าพี่
อะไรนะครับ
ปิ่นเกล้าครับ
ปิ่นเกล้า
ครับผม
ได้ครับผม นี่น้องนี่หน้าตาคุ้นๆเหมือนพระเอกเลย
อ๋อ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ ย่ามอารักษ์หรือเปล่า
เป้ครับ
เป้อ๋อไม่ใช่ย่ามเป้เหรอ
ครับ
เป้อารักษ์
ครับ มีคนบอกว่าผมเหมือนเป้หลายคนแล้วแต่ผมว่าผมเหมือนอนันดามากกว่า
เหมือนอนันดา
เป้มัน งั้นแหละ
เป้งั้นงั้นนะ พี่ก็ว่างั้นแหละ ไอ้น้องนี่โชคดีเนี่ย เพราะว่าเป็นผู้โดยสารคนที่66ของพี่
66แล้วไงอะพี่
มันก็ต้องมีอะไรพิเศษหน่อยเรียกว่า special คนที่66เพราะฉะนั้นพี่จะให้น้อง ขึ้นฟรีไม่คิดตังค์
โอ้โหพี่ขอบคุณมากครับ
ปั๊บ
ผมมาก่อนนะครับ
ได้เลยน้องตามสบาย ตรงนี้เลี้ยวปิ่นเกล้าปึ๊บจอด ปึ๊บ อ้าว หลับสมดสภาพเลย น้องครับ น้อง
ครับครับ
ปิ่นเกล้าแล้วครับ ถึงแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
พี่พันบางนาใช่ไหมพี่
ปุ๊บพันบางพูนครับ
ขอโทษครับพี่ยังไง
แม่หลับแป๊บเดียวลืมเลย
ยังไงผมลงก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับพี่
จะลงใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องจ่ายด้วยครับทั้งหมด265 บาท
ก็พี่บอกผมเป็นลูกค้าคนที่66ขึ้นฟรีไม่เสียตังค์ไม่ใช่เหรอครับ
ถูกต้องขึ้นฟรีครับแต่ตอนลงต้องเสียตังค์ครับ
ขึ้นฟรีลงเสียตังค์
ถูกต้องนะครับ
โอ้โห
265 บาทไม่รวมแวตถ้ารวมแวตนี่307 บาท
ลิฟฮาเฮ
ต้นไม้ไหมครับต้นไม้ ต้นไม้สักต้นไหมครับต้นไม้ ต้นไม้ครับอ้าวพี่ สนใจต้นไม้สักต้นไหมพี่
ไม่ละครับ มา
ต้นไม้ครับต้นไม้
อ้าว ปุ่มชั้นก็ไม่มี เพดานก็ไม่มี เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
พี่คิม ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึงพี่คิม อ้าว คุณครับ โอ้โหอย่างนั้นไปไม่ได้แล้วครับคุณ นี่ต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปครับนี่ซื้อร้านนี้นี่ ของผมเนี่ยปลูก5 เดือน
5 เดือน
ครับผม เดี๋ยวรบกวนพี่ถอยหน่อยนะพี่ คุณพี่คิมครับโอ้โห มา แล้วพี่ไปชั้นไหนครับ
ชั้น39ครับ
โอ้ยผมไปแค่ชั้น2นึกว่าจะไปด้วยกันได้งั้นพี่ซื้อเลยครับปลูกหลายปีเลยแล้วครับชั้น39นะครับ ไปแล้วครับพี่
พี่สนใจสักต้นไหมพี่ ต้นไหม
มีไหม ที่ต้นสูงสูงถึงชั้น39มีไหม
ไม่มีหรอกพี่มันมีต้นแค่นี้พี่ปีนไหวไหม
เมื่อไหร่จะได้ขึ้นนะ